สวัสดีครับเจอกันอีกวิดีโอหนึ่งนะครับอ่าว่างหันเล่นไป อ่ามั่วมั่วมั่วๆนะครับเล่นไปแบบตามอารมณ์นะครับเนาะการสิบ่ได้เป๊ะโน้ตปานใดนะครับ อ่าหลักการเล่นแบบนี้ก็คือเล่นตามอารมณ์นะครับ อ่าขออภัยในเสียงจี้นิดนึงนะครับบ่แน่ใจว่าเป็นจุดใด อ่าว่างหันนี้ก็เล่นเป็นตัวอย่างอ่าเพื่อสิเอามาแบ่งปันกันในส่วนของ อ่ากลุ่มนะครับเป็นกลุ่มคนที่เล่นพิณหัดเล่นพิณหน้าใหม่นะครับสำหรับคนที่เล่นพิณใหม่ๆก็เอาไปฝึกซ้อมแบบนี้ได้นะครับมันจังสิบ่ได้ยากจนเกินไปบ่ได้ซับซ้อนจนเกินงามนะครับแต่ว่าก็สำหรับใหม่อีหลีก็สิค่อนข้างสิยากสำหรับการไหล ประมาณนี้อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าผมสิเป็นตัวอย่างเนี่ยก็คือตัวอย่างเล่นไปแล้วเนี่ย เฮาสิมาเล่นย้อนหลังให้มันเป๊ะทำเก่าอาจสิบ่ได้นะครับเพราะว่าผมบ่ได้กำหนดโน้ตบ่ได้ fix โน้ตนะครับก็คือบ่ได้เขียนโน้ตไว้ก็เล่นตามอารมณ์ แต่ว่า <coughs> ผมจะเอาโครงสร้างหลักๆที่ให้เล่นมาหันให้มาแบ่งปันกันกันแล้วกันนะครับในส่วนของการเล่นพื้นฐานตรงนี้นะครับ เอ่อ บ่แน่ใจว่าสิอ่ากำหนดโน้ตได้บ่แต่ว่าสิพยายามเล่นช้าๆให้เบิ่ง คันใส่โน้ตบ่ได้ก็สิได้เบิ่งตามนิ้วไปเลยนะครับอาจารย์นะ ขออภัยหลายเพราะว่า อ่าการเขียนโน้ตมันสิค่อนข้างจะยาวเกินไปเพราะว่าผมเล่นท่อนค่อนข้างยาวนะครับ แต่ว่าคันคันเล่นทีละท่อนมาหั่นทีละท่อนมันก็เฮ็ดได้อยู่สำหรับโน้ตแต่ว่าคันมันยาวเกินไปมันก็สิลำบากสำหรับการเขียนโน้ตนะครับเอาเป็นว่าผมจะเล่นช้าๆให้เบิ่งนะครับว่าหั่นนี้ อ่าบ่แน่ใจว่าเล่นแต่ลืมแล้วล่ะเล่นลงไปจังไดไหลลงไปทำบ่ได้แต่ว่าสิเล่นว่าประมาณขึ้นประมาณลงประมาณนี้นะครับให้มาสุดไหนแล้วลงไปประมาณใดนะครับอ่ะลองเบิ่งครับ อ่าผมสิดีดอ่าผมสิดีดอ่าลามีก่อนนะครับ แล้วก็มาซ่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็มาพี่เลยครับ แล้วก็ลงไปเลยครับอ่าแล้วก็ไหลไปเลยครับ อันนี้คุณเคยกันอยู่นะครับเพราะว่าเคยเฮ็ดคลิปมาแล้วนะครับย้อนไปเบิ่งคลิปหลังๆเอ้ยก่อนหน้านั้นกันแล้วกันครับ ไหลมาพี่ อ่ามามาถึงพี่นะครับ อ่าเลนะครับมาถึงเลสุดท้ายเกือบสุดท้ายครับ แล้วก็ลงมา อ่ามาลงแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคันเฮานึกตัวนั้นบ่ได้ก็มาลงแบบนี้นะครับ หรือ หรือ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าสับสนการลงนิดนึงนะครับเพราะว่า มันลงได้หลายแบบนะ แต่ว่าสาระสำคัญก็คือตรงที่ไหลว่าหันนะครับไหลว่าหันเข้ามาฮอดในสุดนะครับ นะแล้วก็จากเริ่มต้นนะครับไหลเข้ามาครับ เริ่มต้นก็คือผมดีดลามีก่อนนะครับลามี แล้วก็ นะครับแล้วก็ เข้าไล่ปกติ ลงมาอ่าไหลปกติครับ แต่ว่าตอนเล่นไปว่าหันเนี่ยบ่แน่ใจว่าเล่นจักรอบอ่า อ่าเฮาถือเป็นว่าเล่นรอบเดียวไปเลยกันครับอ่า อ่าลงแค่นี้ก็ได้นะครับ อาจารย์ไม่ต้องไปซับซ้อนทั้งหลายนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อาจารย์อาจารย์ลองไปเล่นเบิงนะครับลองไปแกะเบิงผมเล่นซ่าให้เบิง อ่าแล้วว่างหันนี่ก็ลองไปเบิงนะครับ เพราะว่า <coughs> ไล่โน้ตคือสิยากอยู่มันคือสิยาวเติบนะครับก็เอาเป็นว่าผม เล่นให้เบิ่งแนวทางกันละกันนะครับ อาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่หน้ากลางๆนะครับ ก็ลองไปลองเล่นเบิ่งแต่ว่าคันหน้าเก่าแล้วเพิ่นคือชำนาญชำนาญอยู่แล้วนะครับเพิ่นก็เล่นเป็นอีกแบบนึงนะครับ แต่ว่าเฮาในฐานะที่เป็นญาติพี่หน้าใหม่หน้าใหม่นำกันนะครับก็มาลองเล่นง่ายๆเอาไปลองไปเล่นเบิ่งอาจจะมีประโยชน์สำหรับญาติพี่ของเฮานะครับสำหรับญาติพี่ของเฮาหน้าใหม่ๆเข้ามาก็ไปลองเล่นเบิ่งเขา เล่นแรกๆบ่ต้องใส่ดนตรีนะครับมันสิงงนะครับไล่ธรรมดาก่อน คันเฮาบ่ทันคล่องครับดนตรีสิงงนะครับ ก็ไล่เป็นพื้นฐานไปก่อนนะครับไล่ธรรมดาไปก่อนอ่าไล่ไปในโครงสร้างนี่แหละครับ ซ่อนซ่อนซ่อนนะครับซ่อนสามสามตัว เข้าไปเลยบัดนี้ ไล่ไปเลย ที่เที่ยวเดียวนะครับไม่ต้องซ้ำมันนี่ไม่ต้องซ้ำหลายเทีย ต้องตามรับต้องซ้ำสองเทียหรือสามเทียครับ ประมาณนี้ครับแต่ว่าไปทีเดียวเลย แล้วก็ลงมา ทำไม แค่นี้ก็ได้นะครับ ในส่วนที่ว่าบนนี้เนี่ยสียามนักเทียก็ได้นะครับแล้วแต่อาจารย์แล้วแต่สมควรแต่ว่ายาวๆจนเกินไปเทียหนึ่งสองเทียก็ได้ครับ นี่ครับเล่นเทียหนึ่งหรือสองเทียก็ได้หรือเทียเดียวก็จังไปก็ได้ แค่นี้ก็พอนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปสั้นๆคลิปนี้นะครับอันว่าเดี๋ยวอาจารย์ลองไปเล่นเบิ่งนะครับเล่นบ่ได้ กะเข้าอ่าบอกกันมาหน่อยกันแล้วกันนะครับแต่คันเล่นได้กะ ลองเล่นเบิ่งนะครับคันพอไปได้ก็ลองเล่นเบิ่งแล้วไปลองหัด ใส่ดนตรีพอเฮาคล่องแล้วเฮาไปใส่ดนตรีอีกเทื่อนึงนะครับอาจารย์ อันว่าผมแบ่งปันกันแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ในส่วนของการหาเล่นพิณมือใหม่สายแบ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ